สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบ PAT 1 ปี 2563 คำถามข้อที่ 17 ให้ A และ B เป็นจำนวนจริงที่ไม่เท่ากับ 0 และให้ f(x) เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก 1 สำหรับทุกจำนวนจริง x และ f ลบ1มีค่าเท่ากับ 0 ถ้า range ของ f เท่ากับนะช่วงปิด 0 เปิด infinite แล้วค่าของนะอินทิเกรตจากลบ1ถึง2 f(x) dx เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ตัวเลือก 1 5 ตัวเลือก 2 7 ตัวเลือก 3 8 ตัวเลือก 4 9 ตัวเลือก 5 11 ในคลิปนี้แนะนำวิธีทำ2วิธี มาดูกันว่าเด็กชายฉลาด เด็กชายเฉลียว หาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ได้ยังไงบ้าง วิธีทำของเด็กชายเฉลียว จะสั้นสักนิดหนึ่งนะ4บรรทัด มาดูเหตุผลในใจของเด็กชายเฉลียวให้ดีนะ พิสัยคือช่วงปิด 0 ถึง infinite แปลว่า 0 เป็นค่าต่ำสุดสมบูรณ์ ก็กลายเป็นพาราโบลาหงายแล้ว ถัดไปนะจุดต่ำสุดเส้นสีแดงก็เป็นแกนพาราโบลาคำว่านะ f(x) เท่ากับนะ ax กำลัง2บวก bx บวก 1 ก็แปลว่า x เป็น 0 y เป็น 1 x เป็น 0 y เป็น 1 สมมาตรกับเส้นสีแดงสะท้อนมาเลยลบ2 1 f ลบ2เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นสมการพาราโบลาก็คือ f(x) เท่ากับ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง2สิ่งที่โจทย์ถามก็คือการอินทิเกรต x บวก 1กำลัง2จากลบ1ถึง2อินทิเกรตแล้วได้ 9 เด็กชายเฉลียวก็จะคิดเลขเร็วนิดหนึ่งนะ ตัวเลือก4ถ้าคิดไม่ทันเด็กชายเฉลียว ไปดูเด็กชายฉลาดกัน เด็กชายฉลาดก็นะเขียนภาษาตำรานิดๆนะ ทบทวนโจทย์นะ f(x) เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก 1 โจทย์ให้ตัวนี้มาเด็กชายฉลาดก็เอามาใช้ได้สมการแล้วนะแทนค่า x นะอันนี้ 0 จัดรูป b เท่ากับ1บวก a สมการพาราโบลานะใช้สูตร discriminant ของนักเรียนม.ต้นลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac นะเพียงแต่ว่า c ในข้อนี้มันคือเลข1 พิสัยนะปิด0ถึง infinite พาราโบลา f(x) มากกว่าเท่ากับ0นะ f ลบ1เท่ากับ0เพราะฉะนั้นจุดต่ำสุดก็คือจุดยอดเห็นไหมเด็กชายฉลาดพูดเยอะนะ พิสัยนะค่าต่ำสุดจุดต่ำสุดเป็นไปได้อย่างเดียวนะจุดยอดคือลบ1 0เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่อยู่ในรูทนี้ต้องเป็น0ก็แตะแกน x จุดเดียวอะนะ นี่คือคำอธิบายของเด็กชายฉลาดแตะแกน x จุดเดียว ก็ต้องมีรากในตัวเดียวของที่อยู่ในรูทต้องเป็น0 สองเงื่อนไขนี้แก้สมการได้ a เป็น 1 b เป็น 2 a 1 b 2ก็กลายเป็น x บวก1กำลัง2นะ เด็กชายฉลาดก็อินทิเกรตยาวๆให้เห็นนะเด็กชายเฉลียวเมื่อกี้คิดในใจใช่ไหมคำตอบเท่ากันเพราะเวลาสอบจริงก็ตัดสินใจกันเองนะว่าจะคิดเลขช้าๆแบบเด็กชายฉลาดภาษาตำรา หรือจะเอาคำตอบรวดเร็วตัวเลือก4โดยใช้วิธีของเด็กชายเฉลียว พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ